สวัสดีครับมาพบกับเกมที่1นะครับในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ในช่วงหัวค่ำวันที่ 14 เดือน 11 14 เดือนพฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับ ทีนี้เขาขึ้นมาส่งเป็น 5 แต้มเราจะเอาอะไรรับดี เอาขึ้นสูงเลยดีกว่านะครับขึ้นสูงเลยดีกว่า เบียดมาเป็นปุ้ม เบียดมาเป็นปุ้มขอเป็นปุ้มแล้วกัน เขาเป็น3ตัวเรียงก่อน ผมเป็นปุ้มหลังนะครับ ไปครับ เขาเป็น3ตัวเรียงก่อนผมเป็นปุ้มหลัง3มา8เตรียมยิง2 5มา9ครับ9มา14ครับ8 12ครับ6มา10ครับ6มา10ตัวนี้โดนลงมา เอางั้นเราก็เข้ากินฟรีเลยนะครับ เรากิน14 23ดีกว่าเพราะว่าเรามีสิทธิ์ค่าฮอตได้อยู่ดี เราก็โอ้23 26เสร็จแล้วเราก็ล่มครับพอดีเสียงหมาเห่านะครับเพราะว่ามาบันทึกอยู่ที่ต่างอำเภอนะครับ อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนเสียงพัดลมเสียงอะไร เสียงหมาเสียงญาตินะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ทีนี้เป็นเกมเดินก่อนเกมที่2นะครับ เกมที่2โจรมา ของโจรนะครับ ไปครับ ขึ้นมา เป็นโจร5แต้มเข้าไปนะครับ30 25นะครับผมจะขึ้นสไตล์นี้นะ ผมจะเป็นมาตรฐานยกหาง ต่อมา ทีนี้23 19ดีกว่าต่อไปต่อกลับดีกว่า ต่อไปต่อกลับ เอาละครับทีนี้31 27นะครับ มาแล้วครับ25 21นะครับ25 21ไป เข้ากินฟรี1ตัวเข้ากินฟรี เขาจำเป็นต้องอุดนะครับ16 12นะครับ16 12เอาละครับคู่แข่งยอมแพ้ไปนะครับเกมที่2เกมที่3ครับเกมที่3มาแล้วเหมือนจะตัดหน้าเราเนาะ นั่นไง เดินลักษณะนี้ตัดหน้าชัวร์ <laughs> ออกข้างมาทรงนี้ไปก่อน ทีนี้มานี่31 26ไปครับ ไปครับ นี่คนนี้มา เฉียบเลยนะเฉียบเลยนะครับนี่ ไปแล้วเราทีนี้ น่าจะแพ้เลยแหละนะครับทีนี้ โอ้เดินได้ดีเดินได้ดีนะครับ เดินได้ดี ไปครับ เรามีสิทธิ์แพ้นะครับเนี่ย สูงด้วยโอกาสแพ้สูง ไปครับ ไปครับ เราเข้าฮอตไม่ได้ด้วยเพราะมันจะโดนต่อเนาะ ทำไงได้ทีนี้ ไปครับ งั้นเราก็เข้าฮอตไปให้เขากินฟรี แล้วเราก็เดิน1มา5ย้อนหลังมา กินฟรีคืน นี่ <laughs> เขาหนีไม่ได้อยู่แล้วนะครับเขาหนีไปทางนี้ไม่ได้ เขาก็ต้องโดนกิน ขึ้นมาตัวนี้23 18ถอยหลังมา ไปครับ มานี่ครับ ไม่ยอมเขานึกว่าแต่เขาจะฆ่าฮอต2นะครับ มาครับ อุตส่าห์หลอกให้เขาฆ่าฮอตไม่ฆ่านะครับ มาเลยครับ โอ้เกมนี้ยืดยาวเลย <laughs> ไปเข้าฮอตตัวที่2 ไปครับ ถอยหลังมาเตรียมฆ่าฮอตด้วย เอาละยังไม่เดินนะครับ <laughs> อย่าบอกนะว่าออกจากเกมอีกคนนึง รูปหมากก็ยังไม่แพ้นะ เอาออกจากเกมจริงๆครับ โอ้โหโอ้ไม่ออกไม่ออกครับไม่ออก กลับมากากบาทแดงแล้วก็กลับเข้ามาเดินไปครับ เดินเดินเดินนี่แต่เมื่อกี้แกออกจากเกมไปแล้วนะ แกกากบาทแดงแล้ว แต่อาจจะเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตเนาะ อาจจะเป็นเพราะอินเทอร์เน็ต ไปครับ อย่ายอมครับ คนเราอย่ายอมเด็ดขาดนะครับ เรื่องอะไรจะไปยอมแพ้หมากมันยังเหลืออยู่ ไปครับ มาแล้ว เขาเตรียมมาฆ่าฮอต ให้กินสองเลยครับ กินสองผสมเลข16บับ บับสวยงามเลย ยอมแพ้จริงนะครับทีนี้ เขาเดินมาครับ ทีนี้ ไปแล้ว น่าจะเดินโจรไม่ได้ตัวนี้ ก็เดินเป็นสามตัวเรียงปกติไป เป็นญี่ปุ่มงั้นก็ขึ้นไป ขึ้นเตรียมต่อไป กินไป ขึ้นให้ต่อ มาครับไม่ต่อเนาะ เขาไม่ต่อไม่ต่อไม่ต่อ งั้นเราเดิน3มา7 11 15 22 18ส่วนมากจะเดินตัวนี้ อ้าวไม่เดินไป22 17ซะงั้นนะครับ ไม่เดิน22 18ด้วย1มา6ไป ไปครับ16ไป20ครับ เราก็น่าจะเดิน6ไป10เพื่อเอาเสมอเนาะ ดีที่สุดแล้วนะครับน่าจะเสมอกันในเกมนี้ จะเสมอไม่เอ่ย ทีนี้เขากิน ไปไหนดี ไป28ดีกว่า ลงไปครับ ไปครับ